เฮ้ย
กินเข้าไป
ชะโดครับ ชะโดชะโดกัดกบยางน้ารันครับ โอ้ เฮ้ย ดูแล้วครับน้าสัน โอ้ใสสวย
บ่ค่อยม่วนบ้าง
สวยครับ
ม่วนคอ
น้าสันครับไม้ก็เป็นไม้นี่นะครับ ร่องน้ำข้างนาครับ ดูเหยื่อนะครับ เขาไทยเขามันบ่เห็นดอกแต่ว่ามันมีเห็นคลื่น กบยางน้ารัน เอา
กินเข้าไปทุกคนเลย
โอ้ถ่ายคลิปเพิ่น
อันเขาป้าหรอ โดเปล่าวะ
โอ้ ดูครับน้าสันครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้
ชโดอีหลีปะ ชโดชโด ชโดอีหลีกินเอา
จักโลอ่ะ
ชโดชโด โอ้ย เดี๋ยวมานอกครั้งแรกเนี่ยชโด
ไปทางไหนวะ
ขึ้นลงขึ้น
ชะโดครับ ชะโดชะโด กิโลครับประมาณ
2 โล
2 โลได้ครับ ชะโดกัดกบยางครับ
กิน ได้เงินวันเดโตจะไปเอาหัน เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน เอาไหนวะ ขอป่าวะ
ยกขึ้นเลยบ่ได้บ่
สายสิขาด เอาเดี๋ยวเอาเม็ดตัวนี้ อย่าไปรีบจะฮักเม็ดจะฮัก ตัวสามารถมากันเลยเนาะ
บ่ได้บ่ได้ เรียบร้อยครับ จะดูครับ กัดกบยางน้ารันครับ โอ้
2 โลมา2 โล ยางนะรัน รอดชโลซะแล้ว ยอดครับ
จับ
ว่ายช่อนชะโด
โอ้ชะโดกดกัดกบยางครับ
อยู่เฉยเลยครับ
นี่จับ โอ้ มาสันครับกัดกบยางครับ รอเลยครับลูกนี้ โอเคครับนี่ก็เป็นหมายคลองลอกใหม่เลยครับ
ไม่ได้ลอกของลอกในลอก
ลอกข้างๆนิดหน่อยครับ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางนาลัน
ช่อนชะโดโดนหมดครับ
ชะโดก็แดกครับ
เดี๋ยวคันเป็นหักจะอยู่
กดแห้งบ่
โอ้หนึ่งไอ้มันงัดก็ไงจะพายเบรกออกเดี๋ยวเรา หยอดเลยว่ะพายความเนี่ย ทำเนี่ยเลยชื่อ ตัดคู่เลยนะ แต่ที่ก็ใหม่นะนุ่มมันแน่เลยเนี่ย ไหวเสียคันไปไตแห่งวะงัดเขานี่เลยผม เอาใส่ถังตัวเลยถังอะไรไม่ใส่เลย รถนะรถรถนะ กัดเนื้อ นั่นถามว่า
เพราะว่าเราเป็นไข่
เขาเรียกว่า
เห็นอยู่เห็นสัตว์กัดอยู่เมื่อกี้ อยู่ครับอยู่ครับ ปลาลอยครับ ปลาสาวครับ
สาวครับ
โอ้
เรารีบจับ
ได้เตรียมแล้วครับ มาสันครับ
โอ้ยดู ตัวปลากับเหยื่อครับ
นับแต้มหนึ่งครับ สีเขียวครับ
กบยางมะนัน
จากนั้นหลอน
เต็ม
เขียวครับ
โอ้ตัวปลา ปลากับเหยื่อเท่ากันเลย
โอเคครับนี่ก็หมายนี้ครับหมายทุ่งนาครับ หลอดทุ่งนาครับ ครับ
วัดเป็นร้อย หลาย เรา
เก็บครับ
เลย
โอ้ นั่นเลาะริมพอดีเลย ครับมาดูหมายนี้ครับ นัสัน กัดแล้วครับ อุ้ย ไม้แรกวัดว่าวครับเกือบโดนมือกล้องครับ <laughs> อย่าอยู่เกือบโดนมือกล้อง เปลี่ยนทางก่อนครับ กัดอยู่บ่เคยคือไปเห็นบ่
ตายอยู่ไหน
ผมเนี่ยมันบัง ตึกมืออยู่บ่
หายหาย
ที่ริมฟังพี่ นี่ละไม่นี่ละ รถข่อยไว้ยังบิดบ่ค่อยออกวะ ฮะ เป็นหยังวะ โอ้ โอ้ บ่ได้แท้ โอ้
ใต้ต้นนี้บ่
บ่ได้แท้ว่าอยู่บิดบ่ออกวะ มันหนัก